มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคาร ใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละห้าบาทสิบบาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่ด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ เช็คผลเลขธูปพ่อแก่เมื่อ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกแปด ก่อนนะครับ เลขธูปพ่อแก่วันนั้นขึ้นมา หกศูนย์สอง หกศูนย์สอง เนี่ยผม ผมบอกคงไม่น่าจะผิดซ้ำอ่ะน่าจะมาแล้วล่ะ เป็นเลขเด่นก็ยังดีอย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะครับผมมั่นใจอย่างนั้น ผลสรุปลาวพัฒนาออก แปดสี่เก้า ล่าง หกแปด เลขเด่น หก มาล่างนะครับเข้าล่างไป ส่วนเอามาจับคู่ หกศูนย์ หกสอง แล้วก็ ศูนย์สอง เนี่ยยังไม่มานะครับ เข้าแต่เด่นไป ส่วนเลขธูปวันนี้ ก็ขอให้มาเช่นเดิมนะครับผมปรารถนาเช่นเดิม ขอให้มาที่สองตัวบนเอ่อสามตัวบนหรือสองตัวล่างอย่างน้อยตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ตัวหนึ่งก็ยังดีให้มีลุ้นหน่อยสักหน่อยเถอะว่างั้นเนาะ ตัวแรกเนี่ย ไม่แบบไม่ค่อยจะชัดนะฮะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ทรงนี้น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ไม่น่าใช่เลขหนึ่งหรอกไม่ทรงเนี้ยผมว่าเลขเจ็ดนะ ธูปตัวแรกที่ ปรากฏกายออกมาแต่การไหม้ ยังคงเหลืออยู่นะครับ ยังไงก็เลขเจ็ดครับผมพิจารณาดูอย่างดีแล้วตั้งใจดูอย่างดีแล้ว ก็ขอให้ปรากฏกายที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างอย่างน้อยตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับเลขธูปพ่อแก่ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะครับ ตัวแรกเลขเจ็ด สำหรับท่านใดที่อยากจะได้แนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยหากท่านคิดว่าผมมีความสามารถพอที่จะจัดให้ท่าน ไปลุ้นเสี่ยงโชคได้ก็โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของหอมผลหมากรากไม้ ที่ผมไหว้พ่อแก่ในทุกๆวันน่ะสองร้อยห้าสิบบาทมาก็แล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาท ผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขให้ท่านไปพิจารณาดูสี่สิบห้าวันเต็มๆ ทั้งฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยรัฐบาลไทยนะครับ หวยรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นเลขของพระอาจารย์ผมนะครับท่านให้ปริศนามา ผมก็ไปตีแปลเสร็จแล้วผมก็นำเสนอนะครับปีหกแปดเนี่ยผิดไปสองครั้งนะครับนอกนั้นมารวดมาตลอดเลยสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับ หากท่านสนใจก็สนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาทแต่หากไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็ดูในช่องก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปพ่อแก่หรือว่าหวยสูตรลาวพัฒนา ในช่องมือซ้ายโชคก็ได้นะครับไม่ต้องสนับสนุนมาก็ได้แต่อยากได้น้อยๆก็บอกมา สนับสนุนผมมาผมจะจัดให้ไปพิจารณานะครับดูลาวพัฒนาก่อนครับ ลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมหกแปดนะครับก่อนออกหนึ่งวันผมให้ดูชุดเต็มจะส่งให้ชุดเต็มท่านที่สนับสนุนผมมาให้ดูชุดเต็มไปก่อนพอวันออกผมก็จะเน้นให้ วันออกผมเน้นรูดสองกับสี่นะครับเจาะสอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้ากันสี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็สามตัวสาม สอง เก้าผลสรุปลาวพัฒนาออกแปด สี่ เก้าล่างหก แปด เข้าตัวกันสี่ เก้าบนตรงๆนะครับ จัดให้หกหางเนี่ยเข้าสี่ เก้าบนตรงๆสำหรับแนวทางลาวพัฒนาท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่พ่อแก่มาจัดให้แบบนี้เด้อ แล้วก็ หวยรัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยเนี่ยเป็นปริศนาของพระอาจารย์ผมปีหกแปดเนี่ยผิดไปสองหน นอกนั้นมารวดเดียวหกหางแบบนี้นะครับแล้วก็มีชุดเต็ม เมื่อสิบหกกรกฎาคมเนี่ยผมตีแปลปริศนาเสร็จผมวิ่งให้วิ่งรูดสี่กับศูนย์เจาะสี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด แล้วก็กันศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สามตัวหนึ่ง สี่ เจ็ดผลสรุป บนออก สาม สอง สี่ล่างสอง หก เข้าชุดเต็มสี่ สองบนนะครับผมไม่ได้ดึงลงมาผมดึงแค่สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ดมาไม่ได้ดึงสี่ สองมาแต่ถ้าใครยกไปทั้งแผงก็มีโชคกับหวยรัฐบาลไทยนะครับ นี่คือแนวทางตัวเลข ทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทย ที่ผมจัดให้สำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของหอมผลหมากรากไม้ที่ไหว้พ่อแก่ในทุกๆวันสองร้อยห้าสิบบาทจัดให้แบบนี้สี่สิบห้าวันนะครับ หากท่านสนใจก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับ ไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยอะไรใดๆทั้งสิ้นไลน์นี้เอาไว้ส่งให้แนวทางตัวเลขสำหรับคนที่ชอบตัวเลขเหมือนผมเท่านั้นนะครับทักมาด่วนเด้อพี่น้องครับ เลขธูปตัวที่สองชัดเจนออกมาแล้วครับ เลขหกนะครับ ตัวแรกเลขเจ็ด ตามมาด้วย เลขหก ตัวสุดท้ายธูปกำลังไหม้ลงมาอยู่นะครับ ปรารถนาจริงๆขอให้เลขที่ปรากฏบนธูปพ่อแก่ธูปของท่านพ่อพญาศรีสัตนคราช ขอให้เลขเหล่านี้จงไปปรากฏตัวที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกแปดนี้อย่างง่ายๆโดยไม่มีเหตุผลด้วยเถอะอยากให้ออกจริงๆปรารถนาแท้ๆอยากให้มาครับ ท่านเข้ามาดูมาชมจะได้มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับปรารถนาแบบนั้นเลยแหละผมเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านที่เข้ามาดูมาชมแล้วกดไลค์ให้ช่องมือซ้ายโชคกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมือซ้ายให้โชค ก็ขอให้ท่านมีโชคนะครับมองเห็นตัวเลขแล้วดลจิตดลใจให้ท่าน ไปซื้อไปเสี่ยงถูก มีเงินไหลเข้าบัญชีธนาคารอย่างง่ายๆโดยไม่มีเหตุผล ปรารถนาแบบนั้นจริงๆนะครับ อยากให้ท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวย ในทุกตัวเลขที่ท่านเอาไปเสี่ยงโชคนะครับเอาใจช่วยเต็มที่เลยผม ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น เลขเจ็ดนะครับไม่ใช่เลขหนึ่งแน่ต้องเป็นเลขเจ็ดนะฮะทรงแบบนี้ อ้าวเจ็ดหกเจ็ด หามอีกแล้วเหรอครับนี่จันนี้ จะหามอีกไหม ลาวพัฒนาวันจันทร์จะให้คำตอบนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ